สวัสดีครับเพื่อนๆมาพบกับผมนิรนามเทรดเดอร์นะครับ วันนี้ก็ตื่นเช้าเป็นพิเศษนะฮะเพราะว่ามีเรื่องกวนใจนะฮะจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ ก็เป็นเพื่อนที่เขาได้ติดต่อผ่านผมนะฮะใน ไลน์ แอดนะครับ เขาได้สอบถามผมนะฮะว่า แอดครับ เว็บเนี้ยแอดเคยได้ยินไหมนะฮะผมก็ดูในรูปนะครับ มันเป็นแอปที่เหมือนเทรดพวกคริปโตเคอเรนซีนะฮะ มันชื่อบล็อกบล็อกคอยคอยอะไรเงี้ยนะฮะ ปรากฏว่าผมเข้าไปดูครับ ผมก็เลยถามเขาว่าทำไมไม่สมัครผ่านทางโบรกเกอร์ที่มันดังๆล่ะ อย่างเช่นโบรกเกอร์ Bitkub นะ Zipmex ก็ได้นะฮะ หรือว่าเป็นพวก Satang Pro หรือแม้กระทั่ง Binance ทำไมไม่สมัครแบบใหญ่ๆเลย เพราะว่าถ้าเราไปเทรดพวกนี้มันค่อนข้างใช้เงินเยอะด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมันมีการหลอกอะไรขึ้นมาเนี่ยงานจะเข้าเอานะครับ เขาบอกว่าอ๋อพอดีว่ามีเพื่อนแนะนำมานะอันนี้ผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะฮะก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นไปปรึกษาเพื่อนแล้วกันครับ ผมไม่เคยได้เทรดเว็บนี้มาก่อนนะฮะ ปรากฏว่าผ่านไปหนึ่งวันครับ เพื่อนท่านนี้ก็ทักมาอีกรอบหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าแอดครับ เว็บเนี้ย เขาได้ส่งมาทาง Customer Service ว่า ถ้าจะถอนเงินเนี่ยจะต้องเสียภาษีนะเขาคำนวณคร่าวๆแล้วเนี่ยกำไรของคุณประมาณ สี่แสน กว่า จะต้องเสียภาษีอย่างน้อยเกือบแสน สำหรับค่าภาษีเพื่อจะถอนเงิน ผมก็บอกว่าเฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอวะ นะปกติแล้วเนี่ยเวลาผมซื้อขายหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันไม่มีอย่างนี้นะฮะ สรุปสุดท้ายครับผมก็เลยไปคุยกับเขาอีกทีหนึ่งแล้วบอกว่าแล้วเพื่อนของคุณเนี่ยเขาถอนได้ไหม เขาบอกว่าเพื่อนเขาก็ถอนได้นะแต่ว่าเพื่อนเขาก็เสียภาษีเหมือนกัน ผมก็เลยแปลกใจว่าไอ้เพื่อนของคุณเนี่ยคือใคร ทำไมมาทักผมบ่อยจังเลยทำไมคุณไม่ปรึกษาเพื่อนทำไมถามผม สรุปสุดท้ายเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีการเปลี่ยนไปแล้วครับเพื่อนครับ สมัยก่อนเนี่ยประมาณสักปีสองปีที่แล้วเนี่ยตอนที่คริปโตเคอเรนซียังไม่ดูบูมมากขนาดนี้นะ เมื่อก่อนเนี่ยมันก็จะมีพวกเว็บหลอกๆนะฮะพวกเว็บคาสิโนออนไลน์ต่างๆที่มาสร้างเว็บขึ้นมาแล้วก็ลงในหน้าเฟซลงในหน้าโซเชียลต่างๆเนี่ย พานำแทง แต่คุณต้องสมัครผ่านเว็บ แล้วเขาอ่ะจะเป็นเซียน นำคุณนำแทงได้แล้วคุณจะได้กำไร และสุดท้ายก็บินฝากเงินไปแล้วถอนไม่ได้มีข้ออ้างสารพัด นะตอนนี้มันเปลี่ยนใหม่ครับ มันเปลี่ยนจากนำแทง มาเป็นนำเทรดแล้วครับ ไอ้เพื่อนที่บอกว่าคุยกับเพื่อนผมคนนี้นะฮะ คือ คนที่ไม่รู้จักกันมาก่อนครับ แต่มาจากพวกนำเทรดนั่นแหละ เขาก็ยังคงนำเทรดอยู่นะ เขาพูดอย่างนี้ฮะ ยังคงนำเทรดอยู่นะ ว่าพูดคุยกันตลอด แต่ไม่เคยเจอหน้ากัน ผมบอกเอาแล้ว โดนแล้วนะฮะ แล้วก็โดนจริงครับ เพื่อนคนนี้ที่เขามาทักผมเนี่ย เขาไม่สามารถถอนเงินได้ จากเว็บนั้นนะฮะ เพราะว่าถูกเชื่อจากไอ้คนที่บอกว่าจะนำเทรดเนี่ย พามานำเทรด และสุดท้ายฝากเงินไป ถอนก็ไม่ได้นะฮะ ถ้าจะถอนต้องเสียเงินเพิ่มอีก เพื่อที่จะเสียภาษี ซึ่งผมงงๆมาก มันจะคล้ายๆกรณีพวกเว็บหลอกลวงต่างๆ ที่ผมเคยเล่าให้เพื่อนฟังในช่อง YouTube ต่างๆเลยนะฮะ เพราะงั้นเนี่ยตรงนี้ผมก็อยากจะมาเตือนเพื่อนนะฮะว่าเดี๋ยวนี้ไอ้พวกเว็บที่มันเป็นพวกคาสิโนที่ออกมาหลอกลวงเนี่ย มันเปลี่ยนการหลอกแบบใหม่แล้วครับ เป็นการหลอกนำเทรดแทนแล้วครับ เพราะหนึ่งฮะ ถ้าบอกเป็นการเทรดคริปโตเคอเรนซีมันดูไม่ผิดกฎหมาย แต่สุดท้ายคนที่ไม่รู้และเป็นเหยื่อครับ ก็เข้าไปเข้าใจว่าจะมีกูรูมีเซียนนำเทรด แล้วก็ถูกหลอกให้ฝากเครดิตไป และพอฝากไปแล้วถอนไม่ได้ครับ ตรงนี้เพื่อนๆต้องระวังด้วยนะฮะ ตอนนี้มันมาเยอะมากครับ ผมมาแจ้งเตือนนะฮะ ผมได้บอกเพื่อนว่าผมไม่สามารถช่วยได้จริงๆครับ เพราะว่าผมไม่มีความรู้เรื่องไอ้เว็บพวกนี้เลย เพราะปกติเวลาผมจะเทรด หรือจะลงทุนอะไรก็ตามในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีเนี่ย ก็ผ่านเว็บใหญ่ๆที่ผมได้กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้ เพราะฉะนั้นวันนี้เพื่อนคนไหนที่กำลังจะถูกหลอกหรือว่าโดนแล้วนะ ถ้าเป็นไปได้รีบถอนออกมานะครับ หรืออย่าไปยุ่งครับ ไปลงทุนในเว็บที่ถูกต้อง ในโบรกเกอร์ที่ถูกต้อง ผมว่าน่าจะดีกว่านะครับ เป็นกำลังใจให้เพื่อนท่านนี้ด้วยนะฮะ แล้วก็ฝากเตือนเพื่อนนะครับ ขอบคุณมากๆที่ให้ผมมาเล่าเรื่องประสบการณ์ให้เพื่อนๆในช่องฟังนะครับ ขอบคุณมากครับเพื่อนท่านนี้ฮะ ขออนุญาตไม่เอ่ยนามนะครับ